สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ตัวนี้นะครับ จะมา unbox แกะกล่องสองแผง งานกล่องนี้นะครับ ที่เพิ่งได้มาตัวนี้ก็คือ Bailu นั่นเองนะครับ ผมก็เป็นงานที่เรียกได้ว่า พรีออเดอร์กันอย่างยาวนานนะครับ เกือบ 2 ปีเลยนะตัวนี้นะครับ แกะแล้วแกะอีกแกะแล้วแกะอีกนะครับผมช่วงนี้นะ ก็ไม่ได้มาทำคลิปเลยนะ ก็หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ ไม่ได้มาเจอเพื่อนๆเลยนะครับ ด้วยภารกิจเองนะครับ เยอะเหมือนกันนะ ก็ อาทิตย์นี้ไม่ได้มาลงคลิปสักคลิปเลยนะครับผมอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันนะครับ ผมเพิ่งจะได้งานมาประมาณ อาทิตย์ที่แล้วนะไอตัว Bailu ตัวเนี้ยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ ยังซีลกล่องมาอยู่เลยนะครับ ซึ่ง ด้านหน้ากล่องเขาก็จะมีบอกนะว่า Bailu Air Combat Custom อะไรนี้นะครับผม ซึ่งข้างในกล่องเนี่ยก็น่าจะมีกล่องเนื้อในอีกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแพ็กเกจด้านนอกของเขานะ ตัวนี้ก็จะมีบอกนะครับ Test 70 Armored Colossus นะครับผม Bailu Air Combat Custom นั่นเองนะครับ มีใคร pre กล่องนี้ไว้บ้าง นะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องดูคร่าวๆมา unbox พร้อมเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับกล่องนี้นะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับนี่ เขาทำมาดีนะเขาจะซีลข้างๆอะไรมาอย่างเงี้ย ลักษณะกล่องเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆของอะไรนะทำมาแบบเนี้ย ตัว ลืมชื่อซะแล้ว ของค่ายมอเตอร์นิวเคลียร์ใช่มอเตอร์นิวเคลียร์เนี่ยมอเตอร์นิวเคลียร์ก็แบบนี้นะครับ ก็จะมีกล่องข้างนอกแบบนี้แล้วก็กล่องข้างในซ้อนอยู่อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยละกัน เตรียมมีดคัตเตอร์กันแล้วนี่ ขอลงมีดนิดนึงนะครับผมก็ตัวนี้มีใครประกอบแล้วมั่งนะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง เขาแก้หลายจุดนะเห็นบอกว่าแก้ไปหลายจุดเลย แล้วก็ พัฒนาให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าโอ้โห pre กันยาวนานมากเลยนะครับสำหรับตัว Bailu ตัวนี้นะครับ เอาจริงๆ คนที่ประกอบแล้วผมก็เห็นผ่านๆนะรีวิวอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็ ว่าดีดีอยู่นะ งานตัวนี้นะครับอ่ะลองแกะดูพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะฮะ ไปกันแบบว่าไม่ต้องตัดต่อกันเลยดีไหม ดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับ โอ้ หน้ากล่องนะฮะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมพรีออเดอร์ไว้ตั้งแต่ปีไหนวะ <laughs> นานมากนะครับ แต่ด้วยดีไซน์ที่ออกมา ด้วยดีไซน์ที่ออกมาที่เห็นทีแรกนะครับ แล้วก็ขนาดตัวเองนะครับ ตัวโครงในเองนะครับทำให้ผมตัดสินใจ pre ตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งงานตัวนี้เป็นงานของค่าย Roblox เขาบอกว่า Roblox นะ ROBOX นะครับ Roblox นะครับ Animation นะครับ จริงๆมันต้องเป็น robot หรือเปล่าวะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยว ดูไปพร้อมกันเห็นหน้ากล่อง box art กันแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามดีเหมือนกันนะ อ่ะและนี่ก็คือ Bailu Air Combat Custom นะครับ เดี๋ยวเรามาดู box art กันก่อนนะ กล่องก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ด้านบนนะจะเป็น น่าจะเป็นโลโก้ของค่ายเขานะ Roblox Animation นะครับผมทำไมเขาไม่ใช้ robot ก็ไม่รู้นะครับ 23 เซนติเมตรพลาสติก model kit with alloy frame นะครับ ก็ความสูงของโมเดลก็คือ 23 เซนติเมตรนะครับ เป็นพลาสติก model kit ที่มีอลลอยนะครับ มีเหล็กนะครับ มีโลหะเป็นเฟรมนั่นเองนะครับและหน้ากล่องก็คือตัว Bailu นั่นเองสวยๆเลยนะครับ คล้ายๆคล้ายๆพวกมาครอสอะไรอย่างนั้นนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีระบุ Roblox Animation 2023 Made in China นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรหัสของเขา Test 70 Armored Colossus นะครับ Bailu Air Combat Custom นั่นเองนะครับ box art ก็ค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับ ใครเก็บกล่องก็โอเคนะ สวยดีนะครับ ด้านข้างกล่องนะครับก็จะมีรูปลักษณ์ของตัวหุ่นนะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น QR code ที่จะเข้าไปดู งานน่าจะเป็นงานของค่ายต่างๆของเขานะ พวกนี้นะครับช่องทางการติดต่อโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนข้างกล่องด้านบนนะครับ ฝั่งนี้นะก็จะเป็นลายเส้นนะครับ ภาพลายเส้นของตัว Bailu นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ box art ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ก็ใหญ่นิดนึงนะ อาจจะมองได้ไม่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเรา มาเปิดกล่องพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่า ไอ้ที่เขาแก้ๆไปเนี่ยนะครับ งานมันจะดีขนาดไหน มันจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอาเปิดพร้อมกันเลย โอเคนะครับ โอ้ สิ่งแรกที่ เห็นนะครับก็คือตัวคู่มือนะครับ มาก่อนเลยแล้วก็ decal น้ำนะครับเดี๋ยวมาดู decal น้ำกันนิดนึงนะ decal น้ำก็จะเป็นแผ่นใหญ่ ๆ เหมือนกันประมาณ ฝ่ามือได้นะครับ ก็ใส่ซองซีลมาให้อย่างดีนะครับสำหรับตัว decal น้ำนะครับ ก็น่าจะคุณภาพดีอยู่มั้งนะครับสำหรับตัว Bailu ตัวนี้นะครับ อย่างต่อไปที่เจอนะครับหลังจากที่เปิดกล่องมาก็คือตัวคู่มือเนี่ยคู่มือเย็บเล่มมาเลยนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ด้านหน้าคู่มือนะครับ ด้านหน้า manual ก็จะเป็นเหมือนหน้า box art เลยนะครับ ผมก็สวยงามดีนะฮะเปิดเข้ามาดูด้านในอ๋อมีภาพของอนิเมะของเขาด้วยนะครับ เป็นภาพวาดเป็นภาพสเก็ตของเขาด้วยนะครับ ผมแล้วก็ มีบอกประวัติต่างๆนะเป็นภาษาจีนนะอ่านไม่ออกนะครับ อันนี้มี นับแผงก่อนละกัน เดี๋ยวเรานับแผงในคู่มือกันก่อนนะครับ มีบอกไว้ด้วยนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 แล้วก็มี Action Base นะครับ มี Action Base ให้ แล้วก็มีโครงในอลอยให้นะครับ 21 แผงนะครับ ถือว่ากลางๆนะ master grade เราดีๆนี่แหละนะครับผม ก็จะมีบอกว่าใช้อุปกรณ์ใดๆอะไรประมาณนี้นะครับบอกอยู่นะ ก็ under grade อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ด้านในคู่มือก็น่าจะดูง่ายอยู่นะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่า part หัวใช้แผงอะไรนะครับ part ลำตัวนะครับใช้แผงอะไรแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นคู่มือที่ดีนะ ก็การวาง layout ต่างๆนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ดูง่ายดูง่ายนะครับ การประกอบก็ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรนะครับ มีอยู่ประมาณกี่หน้าแล้วเนี่ย เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ มี Action Base สวยๆให้ด้วย Action Base ดูจะเป็นรูปแบบที่แปลกๆนิดนึงนะครับ นี่มันจะมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พวกนี้เป็นยึกๆออกมานะครับ ก็เดี๋ยวรอดูประกอบกันอีกทีนะ ด้านหลังนะครับ ท้ายเล่มนะ ก็จะมีไกด์ติด decal น้ำนะครับผม อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ อันนี้ขออนุญาตยังไม่แกะแผงละกันนะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้ประกอบนะ เดี๋ยวขอคงไว้ในถุงนี้ก่อนละกันนะ แกะไปสัก ถุงหนึ่งก่อนละกัน พอได้ดู detail คร่าวๆนะครับ ของตัวชิ้นงานนะครับ อันนี้จะเป็นแผงสีเทานะฮะ ขอแกะหนึ่งแผงนะครับ แผงสีเทา โอ้โห ดูลายร่องของเขานะครับ จากที่ดูนี่คือ โอ้โห งานจัดว่าคมมาก ทำดีมากนะครับ เนื้อพลาสติกก็ โอ้โห ฟินนะครับ ลูบแล้วฟินเลยนะฮะ นี่ อันนี้เป็นแผงสีเทาของเขานะครับ เป็น โอ้โห น่าจะเป็น ชิ้นส่วนอะไรที่มันประกอบซ้ำๆนะ พวกนี้เป็นอะไรที่ผมเบื่อมากเหมือนกันนะ ไอ้ที่ประกอบชิ้นส่วนหลายๆหลายๆชิ้นที่มันเหมือนกันน่ะ อย่างพวก funnel อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะนะ แต่ดูลายเส้นอะไรของเขาเนี่ยน่าจะตัดเส้นกันเพลินนะครับ ใครตัดเส้นเนี่ยเพลินแน่ๆนะครับเนี่ย ลายร่องต่างๆ ลึกคมดีนะครับ แล้วก็ชัดเจนดีมากๆนะครับ เป็น undergate ด้วยนะครับ แล้ว undergate เขามีลักษณะแปลกๆด้วยนะ เป็นแท่งๆขึ้นมาแบบนี้นะฮะเห็นไหมนะครับ นี่เป็นแท่งๆแปลกๆเหมือนกันนะ นี่ เป็นทุกชิ้นเลยนะครับ undergate น่าจะเก็บรอยเกรดกันเพลินนะครับ แล้วก็ ใครที่ชอบงาน undergate นี่น่าจะโอเคนะกับตัวนี้นะครับผมประกอบออกมาแล้วก็ รอยแผลต่างๆนะครับ รอยเก็บเกรดต่างๆ ก็น่าจะสวยเนียนดีนะครับ อันนี้ขอแกะไป1ถุงก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวไปดูถุงต่อไปกันนะครับ ถุงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของชุดเกราะส่วนที่เป็นสีดำนะครับ ลองดูคร่าวๆผ่านในถุงเนี่ยน่าจะเห็นกันอยู่นะครับ สีดำเนียนดีนะครับมี detail ต่างๆที่ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยคมลึกดีนะครับในส่วนของ น่าจะเป็นเกราะสีดำด้านนอกนะไม่ใช่โครงในนะครับอันนี้นะครับผมเป็นแผง A นะ นี่ ตัวตรงหัวแผงเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของค่ายของเขาด้วยของงานของค่ายของเขาด้วยใช่ Roblox Animation นะครับ ทำไมเขาถึงว่า Roblox วะ Roblox นะครับ อันนี้แผงสีดำนะครับ มาดูชิ้นนี้กันดีกว่านะครับชิ้นนี้จะเป็นในส่วนของน่าจะเป็นชิ้นขานะใหญ่ๆเนี่ยสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ detail ดีนะครับจากที่มองด้วยสายตาคือคมมากสวยมากนะครับงานใกล้เคียงกับพวกอินเอรพัทอะไรอย่างนั้นนะครับอินเอรพัทเนี่ยก็งานค่อนข้างที่จะคมแล้วก็มีลายร่องต่างๆที่เส้นเล็กและคมดีมากนะครับอันนี้คือตัดเส้นไปนี่ แจ่มแน่นอนแจ่มแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วงานประกอบออกมาแล้วเนี่ยคือตัวค่อนข้างสูงเลยนะ23เซนติเมตรนะครับค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะนี่ดูอันนี้จะเป็นตรงส่วนไหนของเขาก็ไม่รู้นะครับ ลายร่องค่อนข้างที่จะสวยนะฮะ นี่ อันนี้2แผงที่จะอยู่ด้วยกันนะครับเป็นแผงเบิ้ลแผงเบิ้ลนะครับ จากที่ดูนี่ก็ undergrade น่าจะ 100% นะสำหรับกล่องนี้นะครับ อันนี้แผงสีดำนะครับนี่เป็นในส่วนของโครงในต่างๆนะฮะสีดำสนิทสดๆเลยนะครับก็ จะดูมีความด้านนิดนึงก็ไม่เงามากนะครับเป็นความด้านนิดนึงแล้วก็มี detail ที่เขาใส่มาให้ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะครับนี่แม้จะเป็นในส่วนของโครงในนะครับเขาก็ยังใส่ detail รายละเอียดเข้ามาให้อย่างครบๆเลยเนี่ยอันนี้อาวุธนะครับ โอ้ จัดว่าดีจัดว่าดีนะครับจากที่เห็นนี่คือประทับใจไป ร่วม 80% 90% แล้วนะครับจากที่เห็นนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นแผงเบิ้ลถ้าแผงไหนเป็นแผงเบิ้ลเนี่ยเขาจะใส่มาในถุงเดียวกันนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูการประกอบอีกทีแล้วก็ คุณภาพ ในส่วนอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น decal น้ำเองนะครับแล้วก็ความแข็งความอ่อนพลาสติกอะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับอันนี้นะฮะจะเป็น part ใสนะครับเป็น effect part ใสในส่วนของจุดต่างๆนะครับตามตัวหุ่นนะ อันนี้มีหน้ามาให้น่าจะเป็นดวงตาของเขาแล้วแต่เราจะใส่หรือเปล่าประมาณมีอยู่ประมาณเหมือนกันอยู่3ชิ้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นส่วนหน้าที่ให้เราเลือกประกอบหรือเปล่านะ ชิ้น part ใสคือใสดีเลยใสกิ้งนะครับใสวิ้งนะครับไม่มี ฟองอากาศเกิดขึ้นเลยคือทำออกมาได้อย่างดีมากเลยนะครับ มองเบื้องต้นนี่คือดีเลยนะฮะ อันนี้นะครับจะเป็นแผงเหมือนแผงเมื่อกี้เลยนะครับแต่จะเป็นแผงที่เป็นใสนะเมื่อกี้เป็นใสสีออกส้มๆนะครับสีส้มนะตัวนี้จะเป็นคือแบบใสเลยนะครับแผงแบบเดียวกันเลยนะครับน่าจะให้เรามาเลือกใส่ว่าจะเอาแบบไหนนะครับแบบสีใสหรือว่าแบบสีที่มีสีส้มนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาเลือกใส่เอานะฮะ ในส่วนแผงนี้นะครับก็จะเป็นแผงที่จะเป็นกระจก น่าจะเป็นในส่วนของพวกยานต่างๆนะครับ กระจกของ ยานมันจะมีชิ้นส่วนที่เป็นเหมือน backpack อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะเหมือนรูปยานนะเนาะนะครับอันนี้จะเป็นแผงใสคือทำออกมาใสดีนะ ใสแบบใสคริสตัลเลยใสสวยนะครับ ผมไม่ได้เป็นใสขุ่นๆหม่นๆนะครับ คือใสดีนะครับ นี่ คือว่าเข้าท่านะครับ ใครยังไม่มีผมว่า ไม่น่าพลาดนะตัวนี้นะ ลองไปตามหาเก็บกันดูนะครับ นี่อันนี้มาดูในส่วนของปีก น่าจะเป็นปีกของ backpack ด้านหลังนะครับ นี่ ดู detail ซะ นี่ขนาดมองผ่าน ถุงพลาสติกของมันนะเนี่ยยังสวยคมขนาดนี้นะครับ ด้านล่างก่อน ด้านล่างก็เป็น undergate อยู่เป็น undergate อยู่นะครับ ผมตีให้ 100% นะ undergate กล่องนี้นะครับ นี่ detail สวยมากนะครับลายร่องต่างๆคมดีคมดีนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะแม่พิมพ์มันยังใหม่อยู่หรือเปล่านะค่ายนี้รู้สึกว่าจะทำตัวนี้ออกมาเป็นตัวแรกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปก็ต้องมาดูว่ามันจะมีตัวไหนมาให้อีกนะครับ จะมีตัวไหนออกมาอีกนะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ก็จากที่เห็นตัวงานเนี่ยถือว่าเป็นค่ายที่ไว้ใจได้ค่ายหนึ่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องลองประกอบกันดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงสีดำอีกแผงหนึ่งนะฮะ เป็นชิ้นส่วนต่างๆของตัวยานละมั้งนะครับ ตัว backpack นะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไรพิเศษนะ ตอนนี้นะครับ ก็จะ ความเด่นนะครับของงานตัวนี้เท่าที่เห็นก็คือในส่วนของชิ้นสีขาวนี่แหละ สีขาวมันจะออกเทาๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ ที่ประทับใจเลยก็คือพวกลายร่องต่างๆที่เขาให้มาเนี่ย นะครับ เส้น panel line ต่างๆ ที่เขาให้มามันลึกมันคมดีนะครับ ตามเหลี่ยมมุมต่างๆ ถือว่าทำงานออกมาได้ค่อนข้างที่จะประทับใจเหมือนกันในเว็บแรกที่เราเปิดกล่องมานะครับ อันนี้แผง G นะครับ นี่ดูเขาทำลักษณะชิ้นงานของเขาออกมาให้ สวยดีสวยดีนะครับ นี่อันนี้ก็ไปเกาะหลังมือนะ น่าจะแถมชิ้นมือมาให้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ อันนี้จะเป็น Action Base นะครับ Action Base เนี่ยตัวโครงต่างๆ ตรงนี้มันไม่ได้ใสมากนะครับ ก็จะเป็นออกขุ่นๆนิดนึงนะครับ สีเทาขุ่นๆนะครับ ไม่ใช่สีใสนะ อันนี้จะเป็นแผงสีเทานะครับ สีเทาเนี่ยจะออกเป็นเทาเงินเงินนิดนึงนะฮะ เท่าที่ดูน่าจะเป็นสีพลาสติกเลยนะครับ ก็ไม่ตุ่นนะไม่ตุ่นนะ ถือว่าเป็นเทาที่ดีเหมือนกันนะครับ ตัดเส้นออกมาแล้วก็ปัดแบบ ฉาบๆซะหน่อยก็น่าจะสวยดีนะครับสำหรับชิ้นนี้นะ สะท้อนเงานิดนึงสะท้อนเงาถุงนิดนึงแต่ว่าก็น่าจะพอเห็น detail รายละเอียดได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นออก ไม่ใช่สีเทาสีเงินอะออกเป็นสีเงินนะครับ สีเงินนะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาเข้มเทาเข้มนะไม่ออกดำนะครับ ก็จากที่เห็นเนี่ยก็คือเฉดสีมันจะมีประมาณอยู่3เฉดนะครับที่เป็นตัวหุ่นนะออกเกราะด้านนอกก็จะเป็นเทาๆสีดำนะครับผมแล้วก็โครงด้านในเนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มสีเทาเข้มประมาณนี้นะครับ ในส่วนของถุงนี้นะครับถุงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดเกราะด้านนอกเหมือนกันนะฮะน่าจะเป็นในส่วนของที่เป็นตัว backpack ด้านหลังอะไรประมาณนี้นะครับ สีออกอันนี้สีคนละสีกับเมื่อกี้นะอันนี้จะเป็นสีออกดำๆนิดหนึ่งนะครับออกดำๆนิดหนึ่งนะครับมี2แผงเบิ้ลนะอันนี้นะครับ มาดูสีนี้กันบ้างนะครับสีนี้ก็คือสีเทาเหมือนแผงสีเทาก่อนหน้านี้นะครับไม่ใช่สีเทาสีเงินนะครับสีเงินก่อนหน้านี้นะครับ นี่ก็จะมี detail ต่างๆที่ค่อนข้างสวยอยู่ ก็จะมีรอยคลื่นให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นสีเทาในลักษณะแบบนี้นะครับสีเทาถ้าไม่ได้ทำสีมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับฉีดออกมานะสีเงินแบบนี้นะครับนี่แต่ detail ที่เขาให้มาก็ยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่นะฮะ คือสีเงินตัวนี้คือสีเงินที่รับได้นะไม่ใช่สีเงินตุ่นๆเหมือนทางของลุงบันนะครับลุงบันก็จะเป็นอีกเฉดหนึ่งอีกเฉดหนึ่งนะครับถ้าเป็นสีเงินสีทองพวกอย่างเงี้ยนะครับเขาจะทำมาอีกแบบเฉดหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของแผงสีทองกันบ้างยังมีชิ้นส่วนที่เป็นแผงสีทองกันอยู่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำสีหรือเปล่านะเดี๋ยวยังไงต้องมาขูดดูอีกทีนะครับแต่เหมือนจะทำสีนะครับอันนี้ นะครับเป็นสีทองนะฮะสีทองที่เป็นทองไม่สว่างทองออกทองแดงนิดนึงนะครับ แต่น่าจะเป็นชิ้นทำสีนะดูแล้ว นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้วกล่องนี้นะครับอันนี้จะเป็น Action Base นะครับที่มีรูปทรงแปลกๆนิดนึงเหมือนกันนะไม่ค่อยเห็นนะ Action Base แบบนี้นะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะกินที่เหมือนกันนะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยฝ่ามือนึงเลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือในส่วนของ Action Base นะครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับที่เราจะเห็น เอ๊ะอันนี้เขาให้อะไรมาเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น อะไรวะน้ำมัน อาจจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับตามพวกข้อต่อต่างๆทำไม มันจะฝืดเหรอหรือยังไง ถ้าใส่น้ำมันหล่อลื่นปุ๊บมันจะง่อยหรือเปล่าวะนะครับเนี่ยมีน้ำมันหล่อลื่นมาให้ด้วยนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดนะครับ มีใบดาบมาให้นะครับอันนี้จะเป็นสีเงินที่เขาทำสีมาให้นะครับสำหรับใบดาบอันนี้นะฮะ ดาบเป็นดาบแบบดาบฝรั่งอะดาบตรงๆแบบนี้นะครับ สุดท้ายนะครับมีใบอะไรมาให้ไว้เนี่ย เนี่ยเป็นคู่มือเขาบอกนะครับว่าไอ้หลอดเมื่อกี้ ใช้หยอดตามข้อต่อต่างๆถ้ามันฝืดอะไรอย่างนี้นะครับมันฝืดเกินไปนะ ในส่วนของ โครงในนะครับโครงในอันนี้นะครับจะเป็นเหล็กอลลอยมาให้ตามชิ้นส่วนหน้าอกข้อต่อต่างๆนะครับไหล่ต้นขาอะไรแบบนี้นะครับตรงส่วนของขานะเป็นโครงในมาให้ทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็มีชิ้นส่วนที่เป็นมืออันนี้เป็นมือสำเร็จมาให้ นะครับเราก็เอาหลังมือมาประกบเอานะครับมีในส่วนของ pilot ด้วย pilot คนขับนะครับ นี่อย่างนี้นะครับเราน่าจะประกอบโครงในก่อนนะแล้วค่อยมาประกอบเกาะเข้าไปนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผม ความรู้สึกนะครับหลังจากที่ unbox แกะกล่องซองแผงเจ้ากล่องนี้ไปนะครับเจ้า Bailu ตัวนี้นะครับความรู้สึกแรกเลยก็คือค่อนข้างที่จะประทับใจนะ ตั้งแต่ box art เลยตั้งแต่ box art เลย box art ก็คือเขาทำออกมาค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วก็ แพ็กเกจที่เขาทำมาเนี่ยค่อนข้างใส่ใจเหมือนกันนะแพ็ค ซองด้านนอกมาแล้วก็มาแพ็คด้านในอีกนะครับผมก็จะเป็นกล่องด้านในอยู่ด้านในอีกค่อนข้างที่จะใส่ใจชิ้นงานดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งแผงต่างๆเขาก็จะแยกถุงมาให้อย่างชัดเจนนะครับ อีกอย่างนะครับที่ค่อนข้างประทับใจของงานกล่องนี้นะครับจากที่ดูชิ้นงานนะครับงานลายร่องต่างๆคือเขาคมมากนะครับเนื้อพลาสติกจากที่ลูบๆดูนะไอชิ้นที่เราแกะถุงไปนะครับค่อนข้างที่จะเนียนนะครับทำออกมาได้อย่างสวยคมดีมากนะครับสำหรับชิ้นพลาสติกนะครับแล้วก็เป็น undergate ผมว่าน่าจะ 100% นะสำหรับกล่องนี้นะครับ กล่องนี้นะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 1,100 นะตอนที่พรีออเดอร์นะครับซึ่งตอนนี้ราคาไปเท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลอง ตามหาลิงก์ถูกๆไว้ให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใน description หรือ top comment นะครับเดี๋ยวก็ลองเข้าไปดูนะครับ คู่มือเย็บเป็นเล่มมาค่อนข้างที่จะสวยงามดีนะครับแล้วก็การวาง layout ต่างๆนะครับของคู่มือนี่ทำได้ดีนะครับ มีแผง runner ทั้งหมดประมาณ 21 หรือเปล่าที่เรานับกันอ่ะ21 แผงเนาะ21 แผงนะครับผมแล้วก็มี decal น้ำมาให้ด้วยไม่มีสติ๊กเกอร์ฟอยล์อย่างอื่นนะครับด้านหลังก็จะมีไกด์บอกอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งพลาสติกที่ดูจากที่ดูทั้งหมดภาพรวมนะครับคือ ค่อนข้างที่จะดีผมค่อนข้างที่จะชอบประมาณ 80-90% เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ตอนที่ประกอบอีกทีว่ามันจะยังไงนะครับแต่ลายร่องที่เขาให้มาขนาดนี้ตัดเส้นใครตัดเส้นชอบตัดเส้นเนี่ยสวยแน่ๆสวยแน่ๆนะครับคืองานค่อนข้างที่จะคมมากแล้วก็ ตัวหุ่นเนี่ยมีความสูงที่ประมาณ23 เซนนะเขาระบุมาไว้ที่หน้ากล่องเลยนะครับก็ได้งานตัวใหญ่แน่นอนได้งานตัวใหญ่แน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็มา unbox แบบว่า ดูแผงคร่าวๆนะครับสำหรับตัวงาน Bailu Air Combat Custom นะครับที่เป็นงานที่พรีออเดอร์มาอย่างยาวนานนะครับโคตรนานนะครับผมก็รวมๆเกือบ2 ปีเลยทีเดียวนะครับก็จากที่เห็นก็ค่อนข้างที่จะ ถูกใจอยู่นะครับ ก็สมการรอคอยนะ สมการที่เรารอคอยนานๆนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้เร่งด้วยแหละ เราไม่ได้รีบด้วยนะครับ ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เดี๋ยวยังไง ถึงคิวประกอบเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะได้มาดูรีวิวกันละกันนะครับผม โอเคนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย